กลับเข้าสู่รายการของเราค่ะ เอกเขนกคาเฟ่ ช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบว่า รอ มากที่สุดในรายการนะคะ เพราะเป็นช่วงที่น้องๆศิลปินเนี่ยจะต้องมาทำอาหารให้เรากิน
ตามธรรมเนียมว่าแต่ว่าข้าวทีทำอะไรเป็นหรือเปล่า
เออ
เข้าครัวบ้างหรือเปล่าโดยปกติ
ก็มีต้มมาม่าอะไรบ้างฮะ เออ
<laughs> เออ
ไข่เจียว
ก็ก็คงจะเป็นเมนูประมาณอย่างนั้นแหละครับ
เหรอ
นี่มันพ่อครัวระดับมืออาชีพนี่นะ
เราฝากท้องไว้ได้เลยวันนี้
ได้ฮะทานให้หมดกันด้วยนะฮะ
เราว่า เราว่าอันเนี้ยเราเรากินกันเปล่าๆอ่ะน่าจะรอดกว่า
ไปเลย มันสุกยังอ่ะ
นี่สุกยังสุกแล้ว
แล้วแหละ
วันนี้จะมาทำเมนูอะไรคะ
ยำครับ
เออเป็นยำฮะ ยำรวมมิตรฮะ
อืม ยากเชียร์เลือกเมนูซะยากเลย เราจะเริ่มลงมือกันนะคะ ดูจากหน่วยก้านแล้วเนี่ย
Work ชัวร์
work ชัวร์
เออ
ใส่อันนี้ก่อนฮะ
อันไหนคะ
เออผักครับผม
ไม่ใช่เดี๋ยวนะหั่นก่อนดีไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสิ
อ๋อ
เดี๋ยวก่อนสิ
อ๋อ
เออ
อันนี้ลืมฮะ
มันกินยังไงอย่างนี้เหรอ
เออ
ยังหั่นไม่หมด
อืมอืมอืม
ครับผมต้องหั่นวัตถุดิบก่อนฮะ
อ่ะหั่นหั่นห้า
อ่าอ่าพันพันพัน
เอาเลยที
อ้าว
อ่ะที
เอาเลย
เวลาหั่นนี่ต้องบอก
ด้วยด้วยความเชี่ยวชาญของผมนะครับ
ค่ะแล้วต้องบอกเคล็ดลับการหั่นหัวหอมด้วยค่ะ
ค่ะ
ว่าเราควรจะต้องมี แว่นที่ปิดตามากกว่านี้นิดนึงครับมันก็เริ่มแสบตานิดนึงแล้วอะครับ
อ๋อเหรอยังไม่ได้หั่นแสบแล้วเหรอ
ใช่ครับ
แค่มองก็แสบแล้ว
นั่นหนาเชียวใครจะกินชิ้นนั้นอะ
ผม
ใส่ผักก่อน
เราเน้นหัวหอมนะคะเนี่ย
ห้าห้า
ยำเรา นี่มันยำหัวหอมชัดๆเยอะขนาดนี้
แล้ว แล้วถือว่าเป็นยำหัวหอมเออ
ตามการที่ผมคาดคะเนไว้น่าต้องใส่น้ำปลาครับ
อืม
อ๋อ
อ่า
อ่ะ ค่ะ
ตามที่คาดคะเนไว้ต้องใส่น้ำปลาปัญหามันอยู่ว่าใส่น้ำปลาเยอะแค่ไหน
อืมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
ลงไปเลยค่ะลงไปเลย
ผมว่ามัน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เป็นอาจจะเป็นส่วนผสมหนึ่งที่ไม่ต้องใส่หมดที่เขาเตรียมมาให้
จากจากปริมาตรแล้ว
ใส่หมดเลย
น่าจะหมดครับเพราะว่า
เฮ้ย
อ่า
ของมันเยอะครับ
เอาเลยเต็มที่
เฮ้ยจริงเหรอ
ที เดี๋ยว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 เราต้องกินหรือเปล่า
งั้นผม
ประเด็นคือเราต้องกินหรือเปล่าหลังจากที่ทำเสร็จแล้วอ่ะ
งั้นงั้นผมพักพักไว้แค่นี้ก่อนครับ โอเคครับ
เฮ้ยจริงๆคนปล่อยให้เขาทำเต็มที่นะเป็นสูตรของเขาเออ
มะนาวมะนาว เออ ใช่
I watched you over the view, just like you told me to. And now you live for the star that you invented to use. I never noticed the time.
มีเนี่ยนางกินยำไม่เป็น
อ้าวเฮ้ย
<laughs> รีบออกตัว
แล้วใครต้องกินนะ
รีบออกตัวไว้ก่อนเลย
ทำไมอย่างนั้นล่ะครับ
ก็มีพิธีกรสองคนอะไรเงี้ย ก็คนนึงกินไม่เป็น
รายการนี้เขาบังคับชิมไม่ใช่เหรอฮะ
ทำไมทำไมเริ่มเหงื่อตกกันแล้วอะครับ
<laughs> เริ่มเงียบ
อ่ะ
แล้วแบบเดี๋ยวค่อยๆเดินเฟดออกจากกล้องอะแล้วหายไปเลย
ครับคลุกเลยครับ
เอาละ คลุกเลยค่ะ
คลุกเลยเหรอไม่ไม่ใส่น้ำส้มสายชูกันเหรอ
อืม ก็มะนาวแกไป
คลุกเลยคลุกเลย
เหรอ
ตั้งเยอะแล้วแกจะใส่น้ำส้มสายชูทำไม
โอเค
อ่ะอันนี้อันนี้เพื่อความ
นู่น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 
อ๋ออันนี้
สวยงามอ่ะ
ลุย
อ่ะ น่าอร่อยดีฮะ
ขอขอเคล็ดลับเวลาคลุกด้วยค่ะ
มันต้องคลุกคลุกไปทางเดียวกันนะฮะ
โอ้ค่ะค่ะ
อ๋อ โอเคโอเค
อ่า
ผมมั่ว
บังคับซ้ายหรือขวาคะ
เออ
ตามถนัดเลยครับ
อ่าตามถนัด
ไปตามเข็มนาฬิกา
ไม่น่ารอด น่ารอด
ทำไมมันเยอะอย่างเงี้ย
เฮ้ยแต่กลิ่นดูดีนะคะ
อืม
อืมอืม
แต่หัวหอมเยอะแน่นอน
น่าจะอร่อยแล้วฮะ
ชิมไหมคะชิมไหมคะชิมสักหน่อยไหมคะ
อ่ะชิมก่อนชิมก่อนเพื่อปรุงรส
ครับผม
เอ้ยสสองคันเลยค่ะสองคัน
อ่าอย่าอย่า
อ๋อ
เฮ้ยชิม
<laughs>
นั่นไงแกชิมหมูแกจะไปรู้รสอะไรอ่ะ
เป็นไงอ่ะเป็นไงหมูเป็นไง ไม่น่าตักคำใหญ่เลย
อืม โอเคครับ
เวอร์
เป็นไง
โอเคนี่คืออะไร
โอเคครับไม่เชื่อลองครับ
จริงเหรอ
โอเคอะไรไม่จริง แล้วนี่อะไรเนี่ยขาวเชียว นี่อะไรเนี่ย
เออกินตรงนี้มันขาวหรือเปล่า
อืม
คลุกก่อนคลุกก่อน มันต้องขาดอะไรไหมคะ
ไม่ขาดเลยเหรอ work เลยเหรอทีเดียว
เปรี้ยวหวาน
Work ครับ
จริงเหรอจริงเหรอ
work เปล่าเราไม่ชิมนะเอ้ย
ยังขาดรสอยู่อ่ะ
เฮ้ยน้ำปลาอีกเหรอ
นั่น
เฮ้ยจริงดิ
ใช่ใช่มันมีรสเปรี้ยวอย่างเดียว
<laughs> จริงดิเพื่อน
เฮ้ย
บ้า โอ้ดูวิธีการโรยสิคะ
ค่ะโอ้โห
นี่เป็นวิธีของ
เชี่ยวชาญครับ
อ่าพอพอแล้วไม่ก็โรย
เชฟนะคะ
มันจะเหม็นเขียวไหมอ่ะ
ต้องโรยให้ทั่วๆกันฮะ
อ๋อต้องโรยให้ทั่วๆอ๋อค่ะค่ะ
ลงให้คนกินผักครับผม
อ๋อ
รณรงค์กันค่ะ
ที่หัวหอมที่ใส่ไปนี่ไม่พอใช่ไหมคะ
เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้มันต้องใส่ไหมอะ
เอาใหม่เลยเอาใหม่เลย เห็นไหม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 
ใส่ไหมวันนี้ใส่ไหมโรยโรยไหมโรยโรยสักหน่อยไหม
ฝามันไม่ได้
นั่นสองเม็ด
อุ้ย
อ่ะ
ยำฝรั่งเศสตอนใต้
โอ้ก็โอเคนะดูดีนะ
ครับ
ขอให้ตั้งชื่อเมนูให้เราด้วยค่ะ
ตอนตอนแรกจะตั้งชื่อว่ายำเข้าทีครับแต่ดูแล้วไม่น่าจะเข้านะครับ ก็
เอาเป็นอะไรดีหรือไม่หรือลืมไปเลยทำลืมลืมไปเลยอะไรเงี้ยเหรอ
มันเป็น มันเป็น signature นะ signature ของเราเป็นแบบการปรุงแบบเรา
อืม
เท่านั้น
งั้นผมใช้ชื่อเดิมนะครับ ยำเข้าทีครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ยำเข้าทีนะฮะอยากรู้ว่าจะเข้าทีขนาดไหนก็อยากให้พิธีกรลองชิมกันดู
ไม่ใช่ขอให้ศิลปินลองชิม
ชิมแล้วครับผม
ผมเป็นคนทำผมรู้รสชาติอยู่แล้วฮะ
ไม่ตอนนี้มันตกแต่งหน้าเสร็จแล้วศิลปินต้องชิมอีกทีนึง
โอ
ผมผมชิมไป้แล้วครับมันเหมือนเดิมครับ
แนนเลยเป็นตัวแทน
เหรอ ผมโชคดีนะเป็นคนไม่กิน
ผมหยิบให้เลยครับ
โชคดีเป็นคนไม่กินเผ็ด
ต้องลองว่าเข้าทีหรือเปล่า
ไม่ใส่ใส่พริกไม่เยอะฮะ
ได้เดียว
ผมจะป้อนเลยเหรอไม่เป็นไรมามาลองดูเข้าทีหรือเปล่า
มาเรากินเอง นี่คือ
I don't even try anymore 'cause I'm afraid and I'm too shy. I feel just like a ghost haunting houses right here on the other coast.
มาสู่เมนูของหวานนะคะ
ห้า
วันนี้เราจะมีของหวานที่ทำยากที่สุด
ใช่
สำหรับ เชฟมือโปรของเรา
ค่ะ
วันนี้ทำอะไรคะข้าวกะทิ
ทำ เป็นไอติมใบพายฮะ
ไอติมใบพาย
ใช่
ฮะ
เออไอติมใบพายเพิ่งคิด้เมื่อกี้
โอ
มันมันเป็นยังไงครับ
อ่ะเดี๋ยวดูกันเลยดีกว่าฮะ
ส่วนผสมมีอะไรบ้างคะ
อ่าอ่าส่วนผสมค่ะแนะนำแนะนำก่อน
อ่ามี นี่คือ
วอฟเฟิลครับ
วาฟเฟิลกรอบฮะ อันนี้เป็นผลไม้ตากแห้งอบแห้ง
อบแห้งครับ
อ่า
เออ
ครับผม อันนี้เป็น
ค่ะอันนี้ค่ะอันนี้
นี่คืออะไร คืออะไรอันนี้เป็น อ๋อ fruit salad
อ๋อ
มันคือ fruit salad ฮะ
อ๋อ
ค่ะค่ะ
อ่า
ส้มส้มส้ม
อ๋อมันส้มส้มแมนดารินไหม
ค่ะ
อ่า
อันนี้อันนี้
อันนี้อ่ะฮะ
น่าจะเป็นสับปะรดครับ
มันคือสับปะรด
ค่ะ
แล้วก็มัน
เออ
ฮะ
น่าจะส้มเหมือนกัน
เอาละฮะ
เฮ้ยหรือเปล่าอ่ะหรือว่ามะม่วง
อ๋อ
นั่นแหละคือสลัด
เดี๋ยวก็รู้ครับ
รวม
รวมรวมผลไม้รวมผลไม้รวม
แล้ววันนี้ส่วนผสมที่สำคัญที่สุดนะคะไอศครีมของเราซึ่ง
ค่ะไม่และนี่คือสิ่งที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ
อ่า
ซึ่งเริ่มจะละลายแล้วเราเริ่มกันเลยดีกว่า
มันไม่มีอะไรเลย ไม้พายนะฮะ
อ่า
อืม
อ่ะเลยอ่ะ
อ่ะเอาเลยครับ
โอเค
But I wouldn't have it any other way. Your body's fine, but your mind's not okay.
And I think about it some other day. My only wish is that you would stay. And I wish there was something I could do. 'Cause I hate myself more than I hate you.
ไอติมใบพายค่ะ จริงๆมันเป็นคอนเซ็ปต์หยินหยางนะคะ
ค่ะ อ๋อค่ะแต่
มันมีอะไรในนั้นค่ะ
ถ้าเกิดว่าเรามองเข้าไปใกล้ๆ คือต้องต้องทิ้งไว้ระดับหนึ่งนะพี่ป้าหน่อย
ค่ะ
แล้วเรามองเข้าไปลงลงเรามองลึกๆนะคะ
ให้มันลายนิดๆ
เริ่มเริ่มอันนี้เหมือนหัวเลขสอง
เห็นเป็นเลข
<laughs> เออ
เห็นเป็นเลข
อันนี้เลขหนึ่งอย่างเห็นได้ชัด
อันหนึ่งอันหนึ่ง
อันนี้ต้องขึ้นด้านล่างจอป่ะครับว่าโปรดใช้วิจารณญาณ
โปรดใช้วิจารณวิจารณญาณในการรับชม
ไม่มีเลขแปดด้วยนะ
เลขแปดเอ้ยมีมัชเมลโล่สามอัน
เออ มาร์ชเมลโล่สามอัน
ครบละ
แต่ส้มมีอันเดียว
ครบทุกเลขละส้มเป็นหนึ่ง
เออ เออ
หนึ่งมีละสองมีละ
เออ
สามมียัง
สามสามนี่อาจจะงวดนี้ต้องรอไว้ก่อน
นี่ไงนี่ไงเลขสามเนี่ย
เอาเหรอเอาก็มีมาร์ชเมลโล่สามอันไง
อ๋อสามอัน
เออ
อันนี้รายการอะไรฮะ
อันนี้เราต้องชิมไหมคะ อันนี้เราต้องชิมด้วยใช่ไหมคะ
ผมอุตส่าห์ทำมาแล้วฮะ
อ่ะ
จริงเหรอ
แนทเพื่อนน้อง
ใช่ทำมาสองชิ้นด้วย
เพื่อน้อง
ผมว่ามันก็เหมือนเหมือนกันครับ ลองลองไหมครับ
น้องจะได้ไม่เสียใจ
พี่เป็นหน่อยเป็นคนใจดีเนาะพี่เป็นหน่อยเป็นคนใจดี
ชิมเด็ ไม่ไม่แน่ตรงนี้มัน safe มันมีส้ม
เอาเหรอ
เออมันมีส้มแล้วมันก็
งั้นกินมาร์ชเมลโล่แล้วกัน
มันเซฟ
โอเคมัน safe
อืมอร่อย
อืม
แต่จริงๆเมนูเนี้ยโอเคนะ เพราะว่ามันดูไม่ได้
มันก็ต้องใช้ฝีมือนะ
ไม่เป็นไร หลุดหลุดไปบ้างก็ได้
หลุดหลุดออกไป เอาหลุดออกไปให้หมดเลย
นี่ไงเราครบเลยนะ
อร่อยแน่นอน
อืม วอฟเฟิลอร่อยอ่ะ ไม่ใช่แล้ว
เพื่ออร่อย
เออ
เออมันมันอันนี้จริงๆมันอร่อยอร่อยอยู่แล้วแหละ
อ่ะ
อ่า
อิ่มละเราไปเล่นดนตรีกันดีกว่าเนาะทิ้งมันไว้ตรงนี้แหละ
โอเคครับ
ไม่ต้องหมดใช่ไหมทิ้งทิ้งมันไว้
ไปทำอะไรที่เราถนัดดีกว่า
เออไปเถอะอ่ะ
ผมก็ว่าอย่างนั้นนะครับ
Come on, come on. It's not too late.